กันค่ะอยากกินต๊อกบกกีค่ะ ต๊อกบกกีบ้าอะไรของเธอนะต๊อกบกกีอาหารเกาหลีไม่มีเลย
กิน
นี่แหละอาหารเกาหลีลูก ต็อกบกกีเป็นของเกาหลีลูก
เดี๋ยวหนูลองกินแป้ง
อืม
มัน เหนียวติดฟันหนู
แต่แต่ กินดีๆลูก
อืม อร่อย
ตัวเองชอบอยากซื้อมากิน ทำหน้าตาให้มันสมกับที่ชอบกินหน่อย
อืมข้าวอร่อยไหมเนี่ย
อืม
แป้งให้เก้า หนูให้สิบให้หมด
<laughs> ให้สิบทั้งหมด <laughs> สิบทุกอย่างเลยอะน้องอะ
แป้งหนู แป้งหนูให้เก้าค่ะ
อืม
แป้งหนูก็ให้เก้า
เอาเอา
แล้วตัวไส้กรอกอะลูก
เอา อะไรเนี่ย
อืม
เดี๋ยวแบบนี้ก็ได้ กินง่าย
อืม
อืม มันเป็นจังไดล่ะลูก
ไม่รู้อ่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ชมหนึ่งคน <laughs>
อันนี้
มากินต๊อกบกกีกันตอนเช้าค่ะ
อันนี้ให้สิบค่ะ
ต๊อกบกกีลาวาชีส อันที่ให้สิบนี่คือเราซื้อมาข้างนอกเนาะใช่ไหม เราซื้อแยกมา
ใช่
นี่คืออันนี้ ต๊อกบกกีชีสนะคะ งูกินไปจนจะหมดแล้ว อร่อยไหมคะ
เพราะว่าหนูกินก่อน
อร่อย
อร่อยนะมันจะเค็มๆมันๆใช่ไหมลูกรสชาติ
เพื่อนเลย เพราะว่าหนูกินก่อนเพื่อนเลยอ่ะ
ค่ะ หนูกินก่อนเพื่อนเลย <laughs> หนูรีบกินอย่างเดียวเลย เว้ย มันเป็นยังไงลูก นี่มันมีชีสเกาะติดตัวต๊อกบกกีมาด้วย
อืมทำไมต้องมากินแป้งหมด
อืม ตอนแรกแม่นึกว่าน้องไม่กินแป้ง
เออ
มากินต๊อกบกกีกันค่ะ เช้านี้ทุกคนกินอะไรกันคะ เม้นมาบอกหน่อยนะ
กินผสมไทยไปด้วย
อ่า นี่ผสมไทยกินชาเย็นด้วย ของโปรดใครเอ่ย
ของโปรดพวกหนู
อ่ะ ของโปรดพวกหนูสองคนเลยเหรอคะ อ่ะ เอามาวางไว้ตรงกลางให้น้องกินด้วย
โอเคค่ะ
นี่ เอาลูก อ่ะ
อร่อยจนกัดเหงือกตัวเอง
อื ม อ่ะ ค่อยๆเคี้ยวลูก ไม่ต้องรีบ
แค่ตัดเป็นทีละชิ้นดีกว่า
อ๋อ
อืม
อือหือ มันแซ่บอีหรีอีกแล้วไหมเจ้าขาไหนทำดิ เหลือ เหลือชิ้นสุดท้าย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยเลย <laughs> ตัดเป็นชิ้นเล็กๆเต็มเลย แต่ที่เมื่อกี้นะเห็นเอาเข้าปากคำเบ้อเร่อเลย อืม โอ้ย
เจ้าค่ะชอบกินแป้งอ่ะ
อื
อืม
ม เอางี้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยสั่งตกมาจากไอ้พวกต่อต่อดีกว่านะลูกเนาะ จะได้ติ๊กไอจะได้แป้งมันเยอะหน่อย
อ่าต่อต่อ
สวัสดีค่ะผู้ชมแปดคน สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม มากินต๊อกบกกีแต่เช้าค่ะ
อ้าว ยังไม่ก็เก็บ
สาวเกาหลี วันนี้เป็นสาวเกาหลีตั้งแต่เช้าเลย
ชาวเกาหลียังไม่เปลี่ยนชุดเลย
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs>
ไทยลูกครึ่งเกาหลี
อ่า ลูกครึ่งเกาหลี
อากินอย่างนี้ไง
ลูกครึ่งเกาหลีพูดไทยได้
เออ <laughs>
เติม double cheese ได้นะ
เติมได้ค่ะ นี่ไส้กรอกชีสไม่อิ่มก็ไส้กรอกชีส
ดูดิ
เราซื้อที่ที่ไหนนะคะ บอกผู้ชมอีกหน่อยนึง
ที่เซเว่น
เซ
ที่
ค่ะ
เว่น
เซเว่นราคาเท่าไหร่คะ
อีเลเว่นสามสิบเก้าบาท
สามสิบเก้าบาท มันคือต๊อกบกกีลาวาชีส
มันไม่แพง
นี่ มันคือซองนี้นี่เองราคา สามสิบเก้าบาท
มันคือหมีเนยตัวหมีเนยตัวลูก
แต่หนูเคยเห็น
อ่ามีหมีเนยอยู่ข้างหน้าด้วยใช่ไหมคะ
หนูเคย หนูเคยเห็นใน TikTok ที่เขาบอก
อืม
ที่เขาก่อนที่เขาจะกินต้องเมื่อกี้ของหมีเนยเขาจะพูดว่าอยากเป็นที่พัก
<laughs> อยากเป็นที่พักฮิวใจเพลงของหมีเนยเหรอลูก
ใจ
ใช่
อ๋อ
อืม
โอ้ แต่ว่าน้ำชีสก็เหลืออยู่เยอะอยู่นะ
แต่หนูได้ แต่หนูได้ยินว่าเป็นเฮียใจ
อันนี้หมดแล้ว นะ อันนี้หมดแล้วก็เอาไส้กรอกอันเนี้ยมากินด้วยใช่ไหม
หนูได้หนูได้ยินเป็นว่าเฮลใจอ่ะ
เฮลใจโอ้ย <laughs> กลืนก่อนลูกกลืนก่อน
เฮ ลใจ
เออ
อ่ะอ่ะคิดจะได้เฮล
เออ <laughs> ภาษาอะไรเนี่ยฮะ
เขาไม่ได้ยินจาก Roblox ค่ะ
อ๋อในระบบ
พี่เขาขาสั่น
ฮะ ขาสั่นเลยเหรอ
เฮลล่ะ
มาค่ะทุกคนมากินต๊อกบกกีกัน
เฮลไหน หนูก็หั่นนะ
หั่นเหมือนกัน <laughs> ว่าเหลือชิ้นสุดท้ายใช่ไหมลูก <laughs> เจ้าขาหัวเราะ หัวเราะเยาะคนอื่นเขาอะ ของตัวเองอะเหลือเท่าไหร่ <laughs> อ่านเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย สวัสดีค่ะ สิบสามคนผู้ชม สวัสดีค่ะ มากินต๊อกบกกีกับน้องจ้าจ๋าเจ้าขากันค่ะ
ไม่ท้าแล้วเดี๋ยว ไม่ท้าแล้วเดี๋ยวได้ลุกนั่งกิน
<laughs> วันนี้จะเอากี่ผู้ชมดี
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วขี้เกียจลุกนั่งแล้วเหรอลูก <laughs>
ตอนได้ลุกนั่งแล้วก็พอถึงพอใกล้จะนอนหนูก็นอนไม่หลับเลย
ทำไมอ่ะลูก
เอออ่ะอ่ะ
ขาสั่น
อ่ะ
<laughs> ขาสั่น
โอเคหนูขาสั่นเหมือน
<laughs> ลูก ลูกนั่งเมื่อวานไปกี่รอบนะ
แม่ แม่แต่หนูขาสั่นเหมือนเฮลมากเลย
สิบสองนะหรือสิบสาม
เหรอ สิบสามไหม
ขาสั่น
<laughs> ขาสั่นเลย
หนูกินกับอันนี้
ขาสั่นไม่
หนูกินกับ
ขอบคุณสำหรับ
ได้นอน
ชีส
การกดไลค์ค่ะ
กดไลค์
อืมรสชาติเดิมเลยเนี่ย
ค่ะ โอ้ รสชาติเดิม อะ จุ่มชีสใช่ไหมลูก
อือหือ
อื ม เค็มๆ มันๆอร่อย้ล้ำ
โอ อร่อยล้ำค่า
ล้ำค่า
อืมโคตรอร่อย
อร่อยล้ำค่า
โอ้โฮ โคตรอร่อยด้วย
ปลาร้ายังไม่ถึง
<chuckles> เจ้าขาบอกโคตรอร่อย
อร่อยล้ำค่า
ไหนใครเคยกินมั่งคะ ใครเคยกินเม้นต์มาบอกกันหน่อย โคตรอร่อยเหมือนที่น้องเจ้าขาบอกหรือเปล่า
ถ้าใครอยากลองซื้อก็ไปซื้อในเซเว่นอีเลฟเว่นราคาไม่แพงนะคะ
ค่ะ อ
ทำไมต้อง search อ่ะ
ื ม หือ
อืมอร่อยจังเลยนะ
อร่อยจังเลย
หนูรูปแบบผิดปกติ
ยังไงลูก
แทนที่จะเป็นแนวนอนแบบนี้กลับเป็นแนว
<laughs> ก็วางให้มันดีอะลูก อา ใช่แล้ว
แน่นอนมันถ่ายคลิปให้ดู
ฮัลโหล
อืม
อืม <chuckles>
เธอกินต๊อกบกกีไปแล้วยัง
หมดแล้ว
โอ้ หมดแล้วค่ะ อา <laughs> ของน้องยังเหลือ น้องกินไส้กรอกหมดเนี่ย เหลือตัวแป้ง แหม แล้วเราจะโดน จะโดนแย่งนะ พี่จ๊ะก็จะแย่ง <chuckles> อุ๊ย อุ๊ย อากลับมา กลับมา กลับมา <chuckles>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูหน้า
มาแย่งก็ได้
ดูทำหน้า
มาแย่ง
ไหนว่ารักไง รักแล้วแบ่งไหม รักต้องแบ่งไหม ฮะน้อง น้องรักพี่จ๊ะเปล่า รักไหมคะ
ฮะ
รักแล้วแบ่งไหมคะ
แม่จ๋า
แม่
โอ้ ตบมือให้หน่อยเร็ว แบ่งให้แล้ว <laughs> อ้าว <laughs> ขี้โกงอ่ะ
แม่จ๋าตอนที่เที่ยงหนูจะเล่นสควิดเกมสองใน
อืม
แท็บเล็ต
เล่นที่ไหนล่ะคะ วันนี้ไปอุดรค่ะ วันนี้
อ้าวแท็บเล็ต
จ๊ะจ๋าเจ้าขา Lovely ตามป๊าป๊ากับแม่ไปทำงาน
ไปทำงานที่ไหนนะ
ไปทำงานที่อุดรค่ะเดี๋ยว
อดเล่น อดเล่นแท็บเล็ตเนาะ
รอชมนะคะว่าจ๊ะจ๋าเจ้าขาจะไปทำอะไร
อดเล่นแท็บเล็ตเหรอ
ไม่เป็นไรจ้าจ๋าก็เอาแท็บเล็ตไปด้วยสิไปรถยนต์
โอ้ ถึงจะไปรถยนต์ก็ไม่ได้เล่นนะคะ
เห็น
เพราะว่านั่งรถ
เห็นไปรถยนต์เห็นไปรถ
เล่นไม่ได้นะ
อ้าวแล้วตอนจอดอ่ะ
เห็น
ก็ค่อยว่ากันค่ะ อืมโอ้โฮ
อ้าว
เช้านี้ทุกคนกินอะไรคะ จ๊ะจ๋าเจ้าขากิน กินอะไรลูก
กันว่า
เขาอาจจะตอบกลับมาว่า
กินต๊อกบกก
เขาอาจีจะตอบกลับมาว่ากินเบรคฟาสต์หรือไข่ดาวก็ได้นะ
อ๋อ เอาวันนี้เราไม่ เราไม่อยากเป็นฝรั่งไง เราอยากเป็นเกาหลีบ้างใช่ไหมคะ เกาหลีผสมไทยนี่
อุ้ยอือฮึแม่
กินอันนี้ ต๊อกบกกีลาวาชีสกับ
ซุป ซูเปอร์แมนไส้กรอก
อุ๊ย ถุงเบ้อเร่อเลย ชาเย็น
แม่จ๋าซูเปอร์แมนไส้กรอก
นี่ ซูเปอร์แมนไส้กรอก คือเอาไส้กรอกสองลูกติดกันน่ะเหรอ
ไม่ใช่ที่มัน
อ๋ อ
ที่ ที่ไอ้หนอนสีแดงน่ะแล้วมันก็ทำอย่างนี้มันจะเพื่อที่มันจะไปกินไส้กรอก
หนอนสีแดงกินไส้กรอกหนอนที่ไหนลูก
อืมได้
ในการ์ตูนค่ะ
ในการ์ตูนที่ครูเปิดให้ดู
อ๋อ อ๋อ ครูเปิดการ์ตูนให้ดูด้วย มีหนอนสีแดงเหรอลูก
ใช่ ใช่
สนุกไหมคะ
สนุกมากๆเลยค่ะ
อ๋อ อื้อฮืออุ๊ย
น้องหมดก่อนเพื่อนเลยอ่ะ
หมดแล้ว อร่อยไม่อร่อยนี่ดูค่ะ ปกติ นี
เรากินเบิดเลย
่ เบิดเลย โอ้โฮ เก่งจังเลย
อืมต่อไปก็กินน้ำชาเย็นก่อน
นี่ยังเหลือไส้กรอกอีกถุงนึงอะลูก เหลือไส้กรอกอีกถุงนึงอะลูก นี่ มาช่วยพี่จ๊ะกินสิ
กินน้ำสักก่อนเออกินกินอันนี้
พี่จ๊ะไม่จุ่มชีสเหรอลูก
มา
เค็มๆมันๆอร่อยนะ
ไม่ไหว
เออ
เออเอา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 
แล้ว ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว อิ่มก็คืออิ่มลูก
อยากไปเล่น
โอเค
แต่หนูไหวอยู่
จักรยาน
เหรอ หนูไหวอยู่ โอ้โห มันสุดยอดจริงๆ
จัดการเลยท่านประธาน
เด็กคนนี้มันสุดยอดจริงๆอืม
หนูจะเรียกเจ้าของว่าท่านประธานกินบ่อย
ไม่ใช่ ไม่ใช่หนูจะเรียกว่าน้องเจ้าขากินบ่อย
<chuckles>
น้องเจ้าขาน่ารักกินบ่อย
อ๋อ เออ มีน่ารักด้วย <chuckles>
ท่านประธานกินเยอะ
โอ้ มีค่ะ มี
แล้วแข่งไหม
เม้นมาคุยกันได้นะคะ อ่าเบบี้
ใช่แล้ว
say hi มา hi
เบบี้บัค
เบบี้เซ
โอ้ ขอโทษด้วยนะ I'm sorry <chuckles>
อะไร I'm sorry เหรอ
อ่า
What?
ภาษาจีน เขาส่งภาษาจีนมา
โอ้ไม่รู้แล้วอืมปิดเลย
ถ้าภาษาอังกฤษยังพอได้คุยค่ะ ถ้าภาษา ภาษาอื่นคุยไม่ถูกค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
<chuckles> อ่า
เขาเขาพูดไปมั่วๆเลยเจ้าหญิงจะไปเสือเสือ
ไม่เขาเป็นคน อันเขาเป็นคนเกาหลี
ใครที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับจ๊ะจ๋าเจ้าขา Lovely ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องจ๊ะจ๋าเจ้าขา Lovely ค่ะ
แม่ แม่จ๋าแต่
จ๊ะจ้ะ
แต่เขาเป็นคนเกาหลีเขาก็เลยพิมพ์ภาษานี้อ่ะ
โอ้ เขา say hi มาแม่เข้าใจลูกแต่หลังจากนั้นนะไม่รู้เลย
อ้าวอย่าบอกนะว่า
<chuckles> ไม่รู้เขาพิมพ์ภาษาอะไรอยากจะตอบเขาเหมือนกันลูกแต่ว่า
แต่ว่าเขาบ้าเขา
แม่ไม่รู้ เออถ้าเขา ถ้าเขาพิมพ์ภาษาอังกฤษมาแม่ยังพอเข้าใจยังพอไอ้นี่ได้ตอบได้
ถ้าภาษาเกาหลีแม่ฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อเขาคงเห็นว่าเรากินต๊อกบกกีละมั้ง นึกว่าเราได้ภาษาเกาหลีหรือเปล่า กิน กินขนมกินของกินเกาหลีก็ใช่ว่าเราจะพูดได้ใช่ไหม อา อุ๊ย
เราพูดไม่ได้เราพูดได้แค่อังกฤษกับไทย
ในใน ในเกาหลีที่เราเคยดูหนังเกาหลีอะ เขาพูดอะไรกันบ้างนะ ไหนลองพูดดูซิ
หนูฟังไม่รู้เรื่องนะ หนูฟังไม่รู้เรื่องจนหนูจะโห
อะไรไม่รู้ อูยังอูยังเข้าใจ
โมโห
อา <chuckles>
ยังยังภาคไทย
อ๋อ มันมีซับไทยแปลอยู่ข้างล่างใช่ไหมลูก
แม่หนู
อูยังอูยังเข้าใจเพราะว่ามันแปลเป็นไทย
อาอ่านจนตาลายเลยใช่ไหม?
อันนั้นน่ะไม่ต้องอ่านนะอูยังอูเขาแปลไทยเขา
อ๋อ
อืม
ไอ้นี่ไทยมาให้เลยเขาพากไทยมาให้เลย
เขาพากย์ไทยเออใช่ค่ะ
แต่เนี่ยต้องอ่านเลย
ๆ อา
อืม
ไหนคนไหนเพื่อน เพื่อนจ๊ะจ๋าเจ้าขาที่โรงเรียนเมืองใหม่
แม่ แม่จ๋า
หนู
เข้ามาชมบ้างไหมคะ?
แม่จ๋า
หนูก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงนะหนูก็เลยคิดไว้ในใจหนังบ้าอะไรวะเนี่ยน่าจะไปดูพรหมลิขิต
อืม จ๊ะจ๋าเจ้าขาพูดจาดี
แม่
ๆ ค่ะ พูดจาให้เพราะนะคะ ให้สุภาพ
แม่หนังเกาหลีอะหนูโมโหนะที่เพราะว่าเพราะเพราะว่าหนูเองนี่อ่ะ
ค่ะ
โมโหอะไรอ่ะ
อืมก็
โมโหทำไมอ่ะ
ก็หนูฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อ หนูฟังไม่รู้เรื่อง แล้วถึงหนูก็ยังอ่านไม่รู้เรื่องด้วยนะ สวัสดีค่ะ สิบเก้า
ใช่
ผู้ชมแล้ว
อยากให้เด็ก
ทักทายกันมาได้นะคะ ใครเป็นเพื่อนของจ๊ะจ๋าเจ้าขา Lovely ที่โรงเรียน โรงเรียนอะไรนะลูก?
โรงเรียนเมืองใหม่วิทยา
อา โรงเรียนเมืองใหม่วิทยา ทักทายเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้จ๊ะจ๋าเจ้าขา Lovely กินต๊อกบกกีหมดไปแล้วค่ะ
ตะบกกียังเจ็บอีหลีเลย
อา แซ่บอีหลี ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่น ใครเคยลองใคร
เซเว่นอีเลเออ
เคยกิน
หนูเป็นหมูเด้ง
มาหมูเด้ง
แชตบอกกันได้นะคะว่ารสชาติเป็นยังไงชอบไหม
หมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้ง
หนูเป็นหมูเด้ง
แต่สำหรับจ๊ะจ๋าเจ้าขา Lovely ชอบไหมลูก?
ชอบค่ะ
ชอบ รสชาติมันเป็นยังไงตัวแป้ง?
รสชาติไม่รู้จะบอกยังไง
หนึบๆมันหนึบ อาหนึบ
งอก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 
แล้วก็บวกกับชีสก็จะเป็นเค็ม ๆ มัน
ถ้าแถมยังมีชาไทยด้วย
ๆ อ๋อ มีชาไทยด้วย
หนูร้อน
แม่คลิปยาวไหมอ่ะ
อืม ยาวค่ะ
เย้
<laughs> เย้ หนูก็ต้องพูดเก่ง ๆ เนี่ย พูดคุยกับคนดูด้วยนะคะ แล้วก็
พ่อมีชิจูด้วยแต่ชิจูไม่เกี่ยว
อ๋อ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยว
อันนี้เรามาเรามาไลฟ์โชว์กินเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่แต่แค่ปาก
กินต๊อกบกกีเนี่ย
ไปเล่น
ใช่ไหม
ไปเล่นจักรยาน
มีน้องหมีเนยอยู่ข้างหน้า ราคาเท่าไรคะ สวัสดีค่ะ ยี่สิบเอ็ด คนดู
น้องมีเนยก็อยู่ข้างหลังนะ
ว้า น้องหมีเนย อา อันนี้เราไปซื้อมาจากเซเว่น
แต่ถ้า ยี่สิบเอ็ดคนดูเหรอ
ใช่ค่ะ
นั่นเลขที่หนูเลยนะยี่สิบเอ็ด
เหรอ หนูเลขที่ ยี่สิบเอ็ด เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อเรามีโบโลน่าอ๋อ
แต่หนูเลย แต่หนู
สวัสดีค่ะคุณคิมจุนอ๋อกินโบโลน่าแต่เช้าเลยใช่ไหมคะ
แม่จ๋า แม่จ๋าวันนี้อ่ะหนู หนูอ่ะหนูเออหนูเลขที่ยี่สิบสองหนูเลขที่ยี่สิบสองนะ
หนาหนูเลขที่ยี่สิบสอง
คิมจุน คิมจุนเห็นหน้าปกเป็นผู้เล่นหมายเลขสองสองสอง
เหรออ่าคุณคิมจุนหน้าปกเป็นผู้เล่นหมายเลขสองสองสองเหรอลูก ใช่นะอ๋อ
ผมสั้น
Squid Game นี่เอง ทักทายเข้ามาได้นะคะ พูดคุยกับน้องเจ้าจ๋าเจ้าขา Lovely ได้ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากติดตามช่องด้วยนะคะ
ๆแต่หนูจำใหม่ แต่หนูจำหมายเลขคนนั้นไม่ได้อะผมสั้นๆที่มันไอ้นี่ตรงปาก
แต่หนูได้
เอาล่ะ
น่าจะสองแปดศูนย์แหละ
เช้านี้กินอะไรกันคะ ได้อะไรกินเป็นอาหารเช้ากันคะ
ของหนูตักบกกี
แม่แต่หนูได้แม่แต่หนูได้ดูดู Squid Game Squid Game สอง
อ๋อ Squid Game สอง
และแล้วก็แล้วก็เห็นเห็น
โอ้ย มีหางแล้ว
อ่ะ แต่หนูรู้ว่าแต่หนูรู้ว่าเขาตายปลอม
อ๋อ ชอบดู Squid Game นะคะ
ใช่มันมาสนุกดี
อ่าสนุกดี ใครเคยดูบ้าง
หนู
ในนี้มีใครเคยดูบ้างคะ
หนูหนูดูที่อิดส่งในทีวีไปแล้ว
ใครเป็นแฟน ใครเป็นแฟนคลับของอ่า
เอ๊ะ
Squid Game บ้าง
หนูลงคลิปแต่สควิตเกมอะ
นี่ ถึงถึงขั้นกับจ๊ะจ๋าหัดทำอะไรนะลูก เขาเรียกว่าอะไรนะ
Squid Game
ที่หนูเล่นน่ะ
ตัด
แล้วมันคือ
ที่หนูเล่นน่ะ
เล่นสควิตเกมสอง
Squid Game
ไม่ใช่ที่มันเอามาอันนี้กันน่ะ
ตะกี้
อ่า ตักจีจ๊ะจ๋าหัดทำตักจี เพื่อนๆมีใครทำตักจีเป็นบ้างไหมคะไหนเอามาโชว์ดูสิลูก ตักจีหนูอยู่ไหน
มาเก็บ
อยู่ที่จักรยาน
แต่มาเก็บแต่มาเก็บเพื่อนหนูทำเป็นด้วยนะมาเก็บอะ
หมากเก็บ <laughs> หมากเก็บเนี่ยอยู่หน้าบ้านเนี่ยลูกก้อนหินเนี่ยเก็บมาเล่นหมากเก็บได้ <laughs>
น่าจะต้องไปล้างให้มันขาวก่อนดีกว่า
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็ไปทาสี
โอ้ยไม่ต้องทาสีหรอก
แล้วก็เราให้สีมัน
นี่ไง ไหนเอามาโชว์ดูนี่ค่ะ ฝีมือการพับ ตักจีของน้องจ๊ะจ๋า
เนี่ยแต่ไม่รู้มันจะ
อี
ไม่โดน
ไหนไหนไหนเอาต้องทำให้มันป่องเหรอลูก
มันต้องทำให้มันป่องอีกค่ะ
มันต้องมัน
มัน
น้อง
ต้อง
ต้องเด้ง
จ๊ะจ๋าใช้สองแผ่นนะคะ อันนี้
ใช่แต่ปกติเขาใช้หนึ่งแผ่นเขาต้อง
แต่จะ แต่
ตัด
อืม
พี่จะจ๋าเขาใช้สี่แผ่นเพราะว่า
อืม
เพราะว่าสองไปสอง
พี่จ๊ะจ๋าดูจากอันไหนนะลูกวิธีการสอนพับอ่ะ
สองสองไปสี่ แม่
ใช่แล้วหนูก็
สองสองไปสี่
จำได้แล้วหนูก็เอาไปพับเอง
อืม อ๋อ
ว่าแต่หนูร้อนหนูก็เลยพัด
ใครอยากเล่นอ่าตักจีก็ลองพับดูนะคะ search ดูค่ะ มันจะมีวิธีการพับสอนอยู่นะคะ
แต่ว่าถ้าใน TikTok อะสามารถเด้งได้นะแต่หนูพับยาก
พับยากเหรอมีวิธีมีวิธีการพับหลายแบบเหรอลูก
เพราะว่า เพราะว่ามันต้องใส่
ใช่
อ๋อ
มันต้องใส่ไอ้นี่
บางบางอันมันไม่เด้งอันเนี้ยไม่เด้ง
อันนี้ไม่เด้ง
หนูชอบพับแบบนี้
มันมันทำยังไงถึงจะต้องถึงจะเด้งเหรอลูกให้มันโป่งเหรอ
ไม่มันต้องใส่
ป่องป่องปางเด้งเลย
มัน
หนูเป็นแฟนคลับของพี่เจมส์คิมจุนบอกหนูเป็นแฟนคลับของพี่เจมส์พี่เจมส์คือใครเอ่ย
เจมไหนเจมไหน
พี่เจมส์ไหนคะ
เจมไหนหนังไหนจะได้เข้าใจหนังไหน
หนังเรื่องอะไรคะ
เตะบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดเหรอ
ไม่โดน
แฟนคลับพี่เจมส์ในในบัสมีคนชื่อเจมส์ไหม
ไม่มี
อ๋อไม่มี
เจมเจม
อยู่ในไหนเอ่ย
เจมเจมเจฟฟอเตอร์เอ้ยไม่ใช่
หนูเป็นแฟนคลับของพี่เจมส์พี่เจมส์ไหนลูก
พี่เจมไหนหนังหนังไหน
นี่ไงแบบสควิดเกมสควิดเกมอ่ะ
หนังเกาหลีเหรอ หนังเกาหลีเหรอ
อืม
สควิดเกมที่ที่เอ่อที่เขาเอาปืนมายิงตรงคอแล้วมันก็ตาย
เดี๋ยวถ้าเขาอยู่ในสควิดเกมสองก็พิมพ์ไปนะว่าเขาหมายเลขเท่าไหร่
ก็ตายแต่หนูรู้เขาตายปลอม
อื
นี่
ม
จะเด้งไหมวะ
ก็ค่ะเพิ่ม
จ๊ะจ๋า จ๊ะจ๋าเราชวนเพื่อนๆมา
เพิ่มพลังไซเยนหน่อย
มามาถ่ายสควิดเกมกันไหม
อุ
ห้าสิบตัว
้ย
เอาไหม
<laughs>
มันชื่อพีพีใช่ไหมเขาเป็นคน
น่ารัก
เล่นเป็นโกโก้วาน่าจะตลก
อืม โอ้โห เติมพลังกันอีกแล้ว
เติมพลังอีก นี่ ยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่ม อือหือ สวัสดีค่ะ ผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะ นี่เรากินเอ่อต๊อกบกกีชีสหมดกันไปแล้วค่ะเหลือแต่ไส้กรอกชีสแล้วค่ะ
แฟนของพี่เจมส์ไหน แฟนของพี่เจมส์ไหน
ยังยังไม่มีค่ะ น้องเขายังไม่ได้ตอบกลับมานะคะ ว่าแฟนคลับของพี่เจมส์ของอะไร
โอ้
พี่เจมส์ที่ไหนเอ่ย
เรสเตอร์
อ๋อพิมพ์ผิดที่จริงจะเขียนว่า Squid Game ใช่ไหมคะ อ๋อ ได้ดูเหมือนกัน อ๋อ ชอบผู้เล่นหมายเลขอะไรคะ
หนูสองแปดศูนย์
หนูชอบ อ่าจ้าจ๋าชอบอะไรนะลูก
สองแปดศูนย์
สองแปดศูนย์น้อง
แต่หนูชอบศูนย์ศูนย์หนึ่ง
หนูก็จำ
อุ้ย ชอบตัวร้ายเลยศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ได้แต่หนูเห็นเขายิ้มตลอดเลยนะ
แต่แต่หนูก็จำไม่ได้ว่าเขาสองแปดศูนย์หรือสามแปดศูนย์
แม่ แม่จ๋า แม่จ๋า
อ้าวสองแปดศูนย์หรือสามแปดศูนย์จำไม่ได้
จำไม่ได้
เจ้าขา ของเต็มปากแล้วพูดกับเพื่อนมันน่าเกลียด
แม่จ๋า
<laughs> จ๋าลูก
หนูอะ หนูอะชอบศูนย์ศูนย์หนึ่งหนูเห็น
ไปเล่นกัน
หนูชอบศูนย์ศูนย์หนึ่งหนูชอบเป็นผู้ร้ายเหรอลูก
หนู หนู ไม่ใช
ศูนย์ศูนย์หนึ่งเป็นหัวหน้าเลยนะน่ะ
่
เป็นตัวร้ายเลยนะลูก
อ้าวแต่แต่หนูเห็น หนูเห็นศูนย์ศูนย์หนึ่งยิ้มตลอดเลยอะยิ้มตลอดเวลาเลยอะ
อ๋อ
บางทีเขาก็โกรธก็ได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
บางทีเขาก็เล่นจับ เดี๋ยวบางทีเขาก็ เล่นจับสี่ห้าหกก็ได้
อ๋อ
บางทีหนูก็ชอบสี่ห้าหกบ้างเลย
<laughs> ชอบสี่ห้าหกก็คือพระเอกสี่ห้าหกใช่ไหมคะ อ่า
วันนั้นที่มีหน้าปกสองสองสองเขาบอก
สองสองสองเหรอลูก
เขา เขาไอ้นี่ผิดเหรอ
จ้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะ ทักทายพูดคุยกันได้นะคะ
เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน
จ๊ะจ๋าเจ้าขา Lovely วันนี้นะคะ เขามากินต็อกบกกีลาวาชีสนะคะกินหมดไปแล้วใช่ค่ะ
ต้องบักกีแต่กินหมดแล้ว
อร่อยมากด้วย มีใครเคยกินเขียนมาบอกกันหน่อย แชทมาบอกกันหน่อยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ใช
เค่ยกินไหม รสชาติเป็นยังไงชอบถูกใจแค่ไหน
แล้วก็มีชาไทยด้วยชาไทยยังไม่หมด
ค่ะ พี่จ้าให้คะแนนเท่าไหร่คะต็อกบกกีชีส ให้คะแนนเท่าไหร่ลูก ความชอบ
สิบ
ให้สิบเหรอคะ แสดงว่าชอบมากใช่ไหม
หนูให้สิบเต็มสิบ
โอเค อ๋อสิบเต็มสิบเหมือนกัน ชอบมากเหมือนกัน ถ้างั้นทุกคนลองไปชิมกันดูนะคะ อร่อยหรือไม่ชอบยังไงหรือชอบยังไงก็
ไปเจ้าค่ะ
อ่าแชทบอกกันได้นะคะเด็กๆมานั่งก่อนค่ะ
กินหมดแล้ว
มาบอกลาเพื่อนๆก่อน
ใครถ้าบอก
อ่าเร็วค่ะ บอกลาเพื่อนๆก่อน วันนี้เราขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนกลางวันค่ะ จ๊ะจ๋าเจ้าขา Lovely จะตามคุณพ่อคุณแม่ไปทำงาน ลองไปดูกันสิคะว่า
หน้าปกสองสองสองมาดูด้วยนะ
วันนี้ทั้งสองคนเนี่ยจะทำจะไปทำงานอะไร น้องกิมจุนรอติดตามรับชมด้วยนะคะ จ๊ะจ๋าเจ้าขา Lovely เขาบอกว่าจะคุยกับน้องคิมจุนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไป
ขอตัวลาไปก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
ย
ย ไปได้ต่อไปได้ต่อ